อืม อร่อยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆจ้า อร่อยมากๆเลยจ้า อร่อยค่ะเพื่อนๆจ้า อร่อยมากๆเลยจ้า
ยาย
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เออ
ไม่เอาใช่ไหมคะ เจอกับแม่ล้อมดาวจบนะคะ
กินอ่ะ
ดูโฆษณาให้แม่ล้อมดาวด้วยจ้า
ยายจ้า ยายจ้า
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ แม่ล้อมดาวไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆจ๋า ซื้อมาค่ะ ซื้อมานะคะ
ยาย ยายกินอ่ะยายจ๋า
จ้า น้องเอิญเอิญก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ยายจ๋า
จ้าจ้าอ่ะทานอีกค่ะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกค่ะ
อ่า แม่ล้อมดาวขออนุญาตเป่านะคะ <laughs> ร้อนมากๆเลย อือไส้เค็มก็ อันนี้ก็จะเป็นไส้หวานนะคะเพื่อนๆ ไส้หวานจ้า มาทานด้วยกันจ้า ยังร้อนๆอยู่เลย จะทำทานเองนะคะ แต่อยู่ณที่นี้
ยายจ๋า
<laughs> จ้า
เอาวิวี
จ้า
หน่อย
อันนี้ก็จะเป็นไส้หวานนะคะเพื่อนๆ ไส้หวานจ้า มาทานด้วยกันจ้า ยังร้อนๆอยู่เลย ถ้าอยู่บ้านเราก็เมื่อวานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แม่ล้อมดาวก็เพิ่ง เอาออกมาอุ่นนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เด้อเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็จะเป็นไส้เค็มนะคะเพื่อนๆ ไส้เค็มจบนะคะ
อ่ะ
ดูโฆษณาให้แม่ล้อมดาวด้วยจ้า
ยายจ๋า ยายจ๋า
ขอบคุณนะคะเลยนะคะเพื่อนๆ
ยาย
ก็จะมีขนมเข่งด้วยนะคะ ไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ ซึ่งผสมกับแป้งเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะ มาทานด้วยกันนะคะ คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
กินกิน ยาย
คลิปนี้
ยายจ๋า
ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปแม่ล้อมดาว
ยายจ๋าจ๋า
จ้า น้องเอิญเอิญก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ยายจ๋า
จ้าจ้าอ่ะทานอีกค่ะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกค่ะ
อ่า จบนะคะ
อ่ะ
ดูโฆษณาให้แม่ล้อมดาวด้วยจ้า
ยายจ๋า ยายจ๋า
ขอบคุณนะคะ
ยาย
อร่อยมากๆเลย แม่ล้อมดาวซื้อมา
ยายจ๋า
จ้าน้องเอิญเอิญก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ยายจ๋า
จ้าจ้าอ้าวทานอีกค่ะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกค่ะ
อ่า เลยนะคะเพื่อนๆก็จะมีขนมเข่งด้วยนะคะไส้มะพร้าวอ่อนนะคะซึ่งผสมกับแป้งเลยนะคะเพื่อนๆก็จะนะเพื่อนๆไส้หวานนะคะเนี่ย
ไหนคะ ไหนเพื่อน
อร่อยมากๆเลย
หวานมากเลย
อืม อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆก็จะมีขนมเข่งด้วยนะคะไส้มะพร้าวอ่อนนะคะซึ่งผสมกับแป้งเลยนะคะเพื่อนๆก็จะนะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อมาค่ะ ซื้อมานะคะไส้เค็มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยู่บ้านเราก็อ่า
ยาย ยายชิงอ่ะ
มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อมาค่ะ ซื้อมานะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยมากๆเลยจ้า อร่อยนะคะ น้องเอิญเอิญกินขนมเข่ง พอแล้วล่ะคะ
ยายจ๋า
จ้าน้องเอิญเอิญก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ยายจ๋า
จ้าจ้าอ้าวทานอีกค่ะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกค่ะ
อ่า ถ้าอยู่บ้านเราก็เด้อเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็จะเป็นไส้เค็มนะคะเพื่อนๆไส้เค็มนะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อมาค่ะ ซื้อมานะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยมากๆเลยจ้า ไส้เค็มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ไส้เค็มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ อ่า อันนี้ก็จะเป็นไส้หวานนะคะเพื่อนๆไส้หวานจ้ามาทานด้วยกันจ้า ยังร้อนๆอยู่เลย อร่อยค่ะเพื่อนๆจ้า อร่อยมากๆเลยจ้า เพื่อนๆแม่ล้อมดาวไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อมาค่ะ ซื้อมานะคะ จะทำทานเองนะคะ แต่อยู่ณที่นี้
ยายจ๋า
<laughs> จ๋า
เอาวิวีไง
จ้า อืม อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อมาค่ะ ซื้อมานะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อมาค่ะ ซื้อมานะคะอร่อยนะคะ น้องเอิญเอิญกินขนมเค็ม พอแล้วล่ะคะ เด้อเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็จะเป็นไส้เค็มนะคะเพื่อนๆไส้เค็มจ้ะ ก็จะซื้อทานนะคะไม่ได้ทำทานนะคะเพื่อนๆ แม่ล้อมดาวกำลังอุ่นมาร้อนๆเลยนะคะ อืม
หืม
อืม
หืม
คลิปหน้านะคะเพื่อนๆคลิปนี้
กินกิน ยาย ยายจ้า
ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปแม่ล้อมดาว
ยายจ้า
แม่ล้อมดาวขออนุญาตเป่านะคะ <laughs> ร้อนมากๆเลย อืม ไส้เค็มก็ ไส้หวานจ้าไส้หวานนะคะ มาทานด้วยกันเด้ออร่อยมากๆเลย แม่ล้อมดาวซื้อมา
ยาย
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เออ
ไม่เอาใช่ไหมคะ เจอกับแม่ล้อมดาวเด้อเด้อจ้าเด้อ
กิน
อันนี้ก็จะเป็นไส้เค็มนะคะเพื่อนๆไส้เค็ม อืม อร่อยจบนะคะ
อ่ะ
ดูโฆษณาให้แม่ล้อมดาวด้วยจ้าขอบคุณนะคะบ๊ายบายจ้า
ยายจ้า ยายจ้า ยายจ๋า
ถ้าอยู่บ้านเราก็ร้อนเลยนะคะ อืม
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 อืม ยายจ๋า
จ้าน้องเอิญเอิญก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ยายจ๋า
จ้าจ้าอ้าวทานอีกค่ะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกค่ะ
อ่า อืม อร่อยค่ะ
ยายจ๋า
จ้าน้องเอิญเอิญก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ยายจ๋า
จ้าจ้าอ้าวทานอีกค่ะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกค่ะ
อ่า เด้อเด้อจ้าเด้อ